มาแล้วค่ะ ว้าว
ผ่านไปครับศิลปินรุ่นใหญ่
สูทผ้าไหมแพรวาพี่น้องปักอย่างสวยเลย
อ่า หมอบความหมอบความตื่นพี่น้องยกหนึ่ง
สวยมาก
ขอเสียงคนมาท่านเมาแล้
วันนี้อยู่ที่ตะวันนานะคะ
ว สองฝากฟังพี่น้องมีเครื่องดื่มเย็นๆไว้บริการเมื่อนี้พอต้องเสียเรียกกับไผ่มวนอย่างเดียว
<laughs>
กินเหล้าเมาเมาแล้วโพนยาเขาละมือเศร้าจะโลกออกก็ได้
ใช่
พี่นุ๊กท่านมาแล้วเขาจะแคปไปก่อน
ใช่เสือ
แคปไปกระซัง
อ๋อ
อย่าให้เราเมาเมาแล้วงี่เง่าใส่ใครสักคนรู้เข้าใจ
<laughs> ไอ้ตั้งใจปล่อยให้มันมีขี้โพ
อยากเราออกไปเออเอออย่าเปล่าอย่าเปล่า ทับพาลิ้นซื้อๆคันบ่อยสิริไส้ออกมานี่ฝนเศร้าเลย
เออ
ยี่หลีตี
<laughs>
ยี่หลีไปเปิดเร็วๆที่พวกเราออก
เป็นสีขาวนวล
ไปไปมาดิ
ว้าวร้าว
ผ่านพ้นไปครับผมพบหมดก็ซึนครับ เออชุดแรกๆของลูกหลานหมอลำใจกันเลยกับศิลปินรุ่นใหญ่ครับคือวันนี้มอบความสุขความเพื่อนพี่น้องแฟนเพลงความคืนมือนี้อยู่รับการผลงานการแสดงเพื่อแฟนเพลงแฟนฟังบัดนี้นำพาพี่น้องไปพบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่คือพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยศิริชัย
สวยมาก สูตรไหมแพรว่า <laughs> ตายจูมือกับตื่นจูมือ จังว่าบังเสด็จแดนเซอร์ มาแล้วค่ะ โอ้ดีมากเลย